สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนที่ติดตามช่องสไตล์คุณภูธรนะครับผม ก็เป็นอีก อี พี หนึ่งครับผมที่มีวัตถุมงคลพระเครื่องนำมาแบ่งปันครับกับพี่ๆเพื่อนๆนะครับผม วัตถุมงคลทุกชิ้นครับ การันตีคือเป็น พระแท้นะผม พระแท้คือเช่าบูชาจากผมคือสบายใจได้เลยนะครับ เป็นวัตถุมงคลส่วนหนึ่งก็คือเก็บไว้หรือว่าเป็นวัตถุมงคลที่มาจากวัดนะครับผม สำหรับ วัตถุมงคลรุ่นแรกนะที่จะนำเสนอวันนี้นะครับ ให้พี่ๆเพื่อนๆดูก็คือ นี่เป็น สมเด็จนะครับ หลวงปู่เขียน ครับ เขาคิชกูฏนะครับผมตรงนี้เขาเรียกว่าสมเด็จชองละอานะครับผมก็คือเป็นสมเด็จที่มีส่วนผสมของไม้ชองละอาที่กันคุณไสยนะครับ นี่ครับ รุ่นนี้ออกปีสามเก้านะครับผมพระเก่าเก็บแล้วนะครับ นี่ครับ พระสมเด็จชองละอา มีส่วนผสมของต้นชองละอานะฮะซึ่งมีสรรพคุณแก้คุณไสยมนต์ดำบูชาไปกับตัวนะครับ ป้องกันคุณไสยต่างๆ ดีนักแลนะครับผมนี่ครับ ตรงนี้ได้มานานเลยนะครับผม มีคาถาพร้อมนะครับ คาถาก็คือเป็นบทสวดบทสวดอิติปิโสนะครับผมห้องแรกนะครับผมนี่ สรรเสริญของสรรเสริญคุณพระพุทธเจ้านะครับผมอิติปิโสภควานะฮะ หายากครับสมเด็จชองอานะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมเปิดราคาอยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะครับผม ไม่แพงนะครับสามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบนะครับ นะครับ สมเด็จชองอา ครับ นี่ก็เป็นพระปิดตา ปีสามแปดนะครับพระยานสังวร องค์ที่ยี่สิบเก้าครับพระสังพระสังฆราชองค์ที่ยี่สิบเก้านะครับผม ตรงนี้สภาพ นะครับเก็บของเก่าเก็บไว้ไม่ค่อยดีครับตะกรุดตรงนี้หลุดนะครับผม ถ้าไม่หลุดก็จะราคาหลาย เป็นหลักพันนะครับผมแต่องค์นี้ตะกรุดหลุดนะครับ เป็นพระพระแท้ดูง่ายนะผมเป็นพิมพ์จัมโบ้ องค์นี้เปิดแค่ ห้าร้อยนะครับ องค์นี้ห้าร้อยนะครับผม สนใจก็ทักมาได้ครับแอดไลน์ผมอยากให้แอดไลน์แอดเฟซมานะครับเวลาจะได้ดูภาพพระรูปนิ่งนะครับแล้วก็จะได้ส่ง หลักฐานเวลาการส่งพระนะครับหรือว่า หลักฐานในการ รับพระนะครับผม นี่ครับ ผมไม่ค่อยสวยครับเปิดแค่ห้าร้อยนะครับผมแต่เป็นพระแท้ดูง่ายนะครับ ปีสามแปดนะครับผมพระปิดตาจัมโบ้นะครับ สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ยี่สิบเก้านะครับผม นี่เป็น พระทุ่งเศรษฐีครับพระลีลาทุ่งเศรษฐีนะครับผม วัดท่าซุงนะครับผมปีหนึ่งแปดนะครับ หลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าซุงนะครับผม นะครับร้อยปีนะครับ นะครับ ตรงนี้หลวงพ่อปลุกเสก ตลอดหนึ่งไตรมาสเลยนะครับผมแล้วก็มีพิธีพุทธาภิเษกช่วงปีหนึ่งแปดด้วยนะครับมีพิธีพุทธาภิเษกขนาด ยิ่งใหญ่นะที่วัดท่าซุงปีหนึ่งแปดที่รวมพระสุปฏิปันโนนะครับมามาร่วมปลุกเสกด้วยนะครับผมนี่ พระทุ่งเศรษฐีนะครับวัดท่าซุง หนึ่งร้อยปีนะครับร้อยปอนะครับผมตรงนี้ เนื้อดำนะสวยดูง่ายนะครับมีทองนะครับมีทองเห็นทองคำเปลวติดด้วยนะครับผม ตรงนี้ผมเปิดที่หกร้อยห้าสิบนะครับ หกร้อยห้าสิบ นะพระหลักร้อยครับพุทธคุณหลักล้านครับ ส่วนเหรียญนี้ก็เป็นปีหนึ่งแปดนะครับอันนี้เป็นอันนี้ไม่ได้เปิดนะครับเพราะว่าของเก็บไว้นะครับผมนี่ผมเช่ามา โชว์นะครับ เป็นเหรียญ มหาลาภนะครับ ข้างหน้าเป็น หลวงปู่ปานนะครับวัดบางนมโคนะครับผมข้างหลังเป็น หลวงพ่อเอ่อ พระมหาวีระนะครับหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงนะครับเหรียญมหาลาภเอกราชนะครับ โบนะ นี่ปีหนึ่งแปดนะครับผม ที่วัดยังมีอยู่นะครับผมถ้าใครสนใจก็บูชาที่วัดได้นะครับผมนี่ที่วัดเปิดราคาอยู่ที่สี่ร้อยแปดสิบนะครับนี่ที่วัดบูชาจำหน่ายอยู่ที่สี่ร้อยแปดสิบนะครับ อันนี้แอดมินขอเก็บไว้นะครับผม ส่วนนี้เป็นสมเด็จ หลวงพ่อคูณสามกษัตริย์นะครับผม เป็นพระ ที่ดูง่ายอีกเลยนะครับ นี่ออกวัดที่วัดราชสีมารามนะครับผมจะไม่ผิดในปีสามหก สามห้านะครับตะกรุดสามกษัตริย์ เจ้าของเดิมเก็บไว้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ ตรงนี้เปิดที่หกร้อยห้าสิบนะครับผม บูชาหกร้อยห้าสิบนะครับ อืม นี่เป็นพระเนื้อแร่นะครับเนี่ยที่อยู่วัดอ้อมน้อยครับผมตอนนั้นผมเช่ามา องค์ละร้อยเองนะครับผม นี่ถ้าผมอ่า จะเปิดราคานะครับราคาเอง ผมเปิดสองร้อยนะครับผม สองร้อย พระเนื้อแร่น่าจะเป็นเนื้อแร่เขาผมชิงแง้หรือเปล่าครับนี่ครับ เปิดราคาสองร้อยนะครับ ขอค่าน้ำมันนะครับผม พระสวยนะครับนี่ ครับ ตรงนี้เป็น พระขุนแผนไขผาซีกอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงพ่ออะไรครับมีมีมีตาข้างหลังเลยนะครับ คล้ายๆของ หลวงพ่อถีนวัดป่าเลไลเนี่ยผมไม่แน่ใจนะผมนี่ แต่ดูแล้ว ถ้าใครชอบนะองค์นี้ผมเปิดแค่ร้อยห้าสิบนะครับถ้าใครชอบก็นี่มาเลยนะครับผมเปิดแค่ร้อยห้าสิบ ครับ แผนไข่ผาซีก อันนี้นี่ไม่แน่ใจนะว่าเป็นของหลวงพ่อถีนนะถ้าใครชอบก็เปิดร้อยห้าสิบนะครับ นี่เป็นเหรียญรุ่นแรกเลยครับผมของหลวงปู่คำพันธ์นะครับผม ปู่คำพันธ์ที่ท่านเป็นลูกศิษย์ของ หลวง หลวงปู่วัง วัดภูลังกานะครับผมเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับรุ่นแรกก็จะมีตอกโค้ดนะที่ที่สังกตินะเป็นรุ่นแรกนิยมนะครับผมสังกตินะครับ นี่ครับ ข้างหลังเป็น หลวงพ่อพระเนานะผมหลวงพ่อพระเนา หลวงพ่อพระเนา รุ่นนี้นะผมเปิดอยู่ที่พันห้านะครับ ราคาพันห้าครับผมเพราะว่าเป็นรุ่นแรกของ ของหลวงปู่เลยนะครับผม หลวงปู่คำพันธ์ เรียบเรียบไว้ยังนานนะผิวเดิมๆนะครับผมสวยมากนะครับ ราคาพันห้าครับ หลวงปู่คำพันธ์จันทร์ ฉายาท่านเนี่ยมองไม่เห็น ครับ ถ้าเป็นพระกรรมฐานนะสาย หลวงปู่มั่นแล้วก็เป็นลูกศิษย์ของ หลวงปู่วังนะที่พระอภิญญาแห่งภูลังกานะครับผม เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ เป็นรุ่นแรกของท่านนะครับผม ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ เหรียญนี้เป็น เหรียญหลวงปู่ปานนะครับผม ออกวัดสารบรรทัดนรสิงห์ข้างหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ นี่เข้าพิธีพุทธาภิเษกที่วัดท่าสูงเนี่ยผมนี่ปีห้าเก้านะครับ ปีห้าเก้าออกวัดสารบรรทัดนรสิงห์ครับผม เจ้าวัดวัดสารพันท้ายนรสิงห์ท่านก็เป็นลูกศิษย์ของ หลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงนะครับผมนี่ครับ สวยนะครับนี่ ครับเปิดสามร้อยห้าสิบครับ สามร้อยห้าสิบ นี่เป็น ผงยาจินดามณีนะผมวัดกลางบางแก้วนะครับ นี่ก็ เอาบูชามาจากวัดนะครับผมนี่ก็เป็นตำรับตำรา ของวัดกลางบางแก้วคือยาจินดามณีตำรับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับผมนี่ นี่มีใบฝอยคาถาพร้อมนะครับ ครับ ชุดหนึ่งมีสี่องค์นะครับผม พอดีผมมีสามชุดนะครับมาแบ่งปันพี่ๆเพื่อนๆนะครับผม คือไม่ต้อง เดินทางนะครับไม่ต้องเปลืองน้ำมันนะครับผมเอามาให้แล้วครับผมเอาให้บูชาถึงที่ครับแค่กดโทรศัพท์นะครับผมผมไปส่งถึงที่นะครับส่งทางไปรษณีย์นะครับ ชุดนี้ผมเปิดชุดละร้อยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับผม หลวงปู่บุญนี่นี่มาจากวัดนะครับมาจากวัด ชุดหนึ่งก็จะมีสี่องค์นะครับ นี่ครับ ผงยาจินดามณีนะครับหอมนะครับผม ชุดหนึ่งก็มีสี่เม็ดพูดผิดสี่องค์ นะครับ นี่ก็เป็น พระเนื้อผง นี่เป็น จินดาผงจินดามณีเหมือนกันนะผม พระเนื้อผงยาจินดามณีนะผมแต่ตรงนี้ออกที่วัด ตุ๊กตานะครับเป็นหลวงพ่อเพียรวัดตุ๊กตานะผมปี ถ้าผมจำไม่ผิดนะปีสี่เจ็ดนะครับนี่ นี่พร้อมเลี่ยมนะครับเลี่ยมพร้อมเลยครับผม นี่ครับ ปีสี่เจ็ดนะครับ ข้างหน้า นี่เป็นจะเป็นรูปหลวงพ่อนะครับผมรูปหลวงพ่อ เดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อนนะครับ ได้มายังไม่ได้แกะเลย วัดตุ๊กตาเนี่ยก็อยู่ตรงข้ามกับวัดกลางบางแก้วเลยนะครับผมอยู่ตรงข้ามกันเลยนะครับ นี่ครับ เนื้อผงยาจินดามณีนะผมพร้อมเลี่ยมใช้พร้อมเลี่ยมบูชาขึ้นคอเลยนะครับนี่ เนี่ย นี่ครับ เหมาะสำหรับเด็กๆนะครับแล้วก็ สุภาพสตรีนะผม นี่ผมเปิดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบอ่าสามร้อยครับเปิดสามร้อยดีกว่านะครับผม เปิดราคาสามร้อยครับ สนใจก็ทักมาได้นะครับผม สามร้อย ปี สี่เจ็ดนะครับผม หลวงพ่อเพี้ยน วัดตุ๊กตานะท่านก็เป็นศิษย์หลวงพ่อเนตรวัดตุ๊กตานะครับหลวงพ่อเนตรท่านก็เป็นศิษย์ หลวงพ่อจอมหลวงพ่อจอมท่านก็เป็นศิษย์ของ พระครูปลัดปานนะ พระปลัดปานนะที่ท่านทำลูกอมนะระดับ ประเทศครับลูกอมของท่านนะศักดิ์สิทธิ์มากนี่คือพระเนื้อพรหมนะพระเท้ามหาพรหมนะครับผมนี่ก็คือพระมหาพรหมรุ่นแรกของ วัดตุ๊กตานะครับผมวัดตุ๊กตา นี่ผมเปิดราคาสามร้อยนะครับนี่ก็มาจากวัดนะครับผม วัดตุ๊กตานะครับผมเปิดราคาสามร้อยจากวัดเลยนะครับ สามร้อยครับ นี่ครับ ส่วนนี้หลวงพ่อสวัยฮะยังอยู่ตอนนี้มีคนจองแล้วครับผมหลวงพ่อสวัยวัดปีดารามรุ่นเททองปีสามเจ็ด นะครับปีสามเจ็ดเนี่ยแบ่งไว้ก่อนครับ นี้ เป็น พระเมฆพัด เนื้อแร่เหล็กไหลนะพอพอดีผมถามเจ้าหน้าที่นะครับเพราะว่า เหล็กเหล็กไหลนี่มาจากไหนท่านเจ้าหน้าที่บอกว่าเอามาจากเกาะล้านนะครับผมมามามาจากเกาะล้านครับ เนื้อเมฆพัดนะครับผสมแร่เหล็กไหลนะครับผม จากวัดเลยนะครับ วัดตุ๊กตานะครับ ที่วัดนะครับที่วัดราคาสามร้อยนะครับผม ที่วัดราคาสามร้อยเดี๋ยวผมผมขอค่าน้ำมันครับเปิดราคาสี่ร้อยนะครับ สี่ร้อยนะครับผม ราคาสี่ร้อย ที่วัดเปิดบูชาแค่สามร้อยนะครับ นะครับ สวยนะครับผม นี่ มีพิธีปลุกเสกปีห้าหนึ่งครับก็จะมี หลวงพ่อหลวงพ่อแย้มปลุกเสกเกจิอาจารย์สมัยยุคนั้นนะครับผมจำไม่จำไม่ได้ครับผมนี่ก็มีสององค์นะครับ มีสององค์นะครับผม เหมือนเนี่ยมีกันพัดนะปี ปีห้าหนึ่งนะครับ นี่เต่าหลวงปู่หลิวตัวนี้ยังอยู่ครับปีสามแปดนะครับผมท่านใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ นี่ก็ เป็นของของหลวงพ่อพัดรุ่นสมปรารถนานะครับหมายเลขสี่สิบสอง ยังอยู่นะครับราคาแปดร้อยนะครับ นี่ก็แปดร้อยนะครับเต่าหลวงปู่หลิว นี่มีดหมอครับ มีดหมอ ของ หลวงพ่อกล้วยครับปีหกสองนะครับผม กล้วยปีหกสอง ครับ ยังอยู่นะครับเปิดที่ เจ็ดพัน นะผม อันนี้ก็ สี่พันห้าร้อย นะครับ นะน้ำเล็กนะครับผม ครับ ขอบคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับผมสนใจองค์ไหนหรือว่าชอบองค์ไหนก็ติดต่อมาทางเฟซทางไลน์นะครับเดี๋ยว รายละเอียดผมทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ